หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ ไปดูกันนะคะว่าปัญหาของวันนี้เป็นอย่างไร จะทำยังไงให้ปัญหานั้นหมดไป และจะทำยังไงให้ปัญหานั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และเรามีความสุขได้ในวันนี้ค่ะ ใครที่กำลังเห็นคลิปนี้อยู่ต้องบอกเลยนะว่า วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยมีเข้ามาก็มีใช้จ่ายออกไปค่ะ คุณกำลังหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณ หาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณ เพราะเรานั้นเนี่ยต้องดูแลครอบครัว เรานั้นมีเรื่องที่จะต้องแบกรับพอสมควรนะคะ สิ่งที่จะช่วยคุณได้ค่ะ นั่นคือตัวคุณเท่านั้นเลยค่ะ ตัวคุณจะสามารถช่วยตัวคุณเองได้ ไม่มีใครช่วยคุณได้ค่ะ เพราะเราหันหน้าไปเนี่ย เราพึ่งพาใครไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่คุณเป็นนั่นคือคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่มีทักษะในตัวเอง เป็นคนที่มีความเก่งและมีความกล้าหาญในตัวเองมากๆ คุณมีประสบการณ์ที่ดีค่ะ มีความรู้ที่ดี ความรู้เนี่ยไม่ได้วัดกันที่ว่าจบชั้นไหน แต่ประสบการณ์ชีวิตนั่นแหละที่คุณมีและสามารถที่จะเอาตัวรอดกับเรื่องนี้ได้ หันหน้าไปพึ่งพาใครก็ไม่ได้ หันหน้าไปจะไปบอกใครก็ไม่ได้ เพราะคุณแบกรับในทุกๆเรื่อง แล้วคุณจะต้องผ่านทุกอย่างไปด้วยตัวเองค่ะ ฉะนั้นวันนี้ ใครที่กำลังอยู่ในปัญหานี้นะคะ สิ่งเดียวที่จะทำได้นั่นคือลุยค่ะ โฟกัส เชื่อมั่นในตัวเอง คุณผ่านเรื่องนี้ไปได้ค่ะ ขอยืนยัน ทำให้ดีที่สุด เสมือนว่านี่เป็นวันสุดท้ายของคุณ ลุยค่ะ ไม่ต้องกลัว แล้วเมื่อแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้แล้ว วางมันค่ะ ทำดีที่สุดได้เท่าไหน เอาเท่านั้น พรุ่งนี้ค่อยลุยใหม่ ทุกอย่างเกิดขึ้นจากหัวใจของคุณนะคะ ไม่มีใครเก่งไปกว่าคุณ และไม่มีใครเหมือนคุณ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง ปัญหามันอาจจะแก้ไม่จบในวันนี้ มันอาจจะเรื้อรัง แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราทำเต็มที่แล้ว นี่แหละคือสิ่งที่คุณทำได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เห็นคลิปนี้อยู่ คุณเป็นคนที่เก่งมาก ลองพิมพ์คำว่าเก่งที่สุดให้กับตัวเองดูนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ